หาไข่ไม่เล่าพี่น้องเน้นๆเลยแบบอู้ไข่ว่ะ
นี่ว่ะ
ขนาดเบิ่งดิพี่น้องไข่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมาก็จะร้อนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มากินต้มส้มปลากดพี่น้องอุ้ยไข่เนาะแม่เนาะ แม่หลอนจะได้กินแซ่บๆเลยพี่น้องไข่มานี่หาไข่ไม่เล่าพี่น้องเน้นๆเลยแบบอู้ไข่ว่ะ
นี่ว่ะ
ขนาดเบิ่งดิพี่น้องไข่อ่อนซ้อนหลายเอาแม่กินเลย
แซ่บมากพี่น้อง
ใส่ไข่เลยยาย
โอ้ยมากินต้มส้มปลากดมื้อนี้บ่ได้ใส่แกงหน่อไม้ส้มพวกเราเปลี่ยนสไตล์ใหม่ สุดยอดคือใบอ่อนเลยมื้อนี้ นี่ กินไข่ก่อนน้อง
ถือใจเลยแบบได้ตัวแรกเนาะผมตัวที่สอง พี่น้องไข่มัน
แบบไม่หอม
ปลากดไข่พี่น้องเอ้ย
ปรากฏว่าปรากฏไข่สิ
ปลากดไข่ ต้มส้มซดน้ำแซ่บเลย แต่ว่ากินปลากดต้องเอาหมองนั้นมันออกครับ ตรงสันหลังมัน กลาง
อยากชิมมันนำเยอะ
ปลากดตัวนี้ ตัวพอดีกินเนาะ ตัวก้อนมากตัวใหญ่โพดเห็นบ่
แม่น ทำพอดี มาแซ่บๆมันกันเด้อพี่น้องเปิด ภูเขาหลาย
ไข่ทุกตัวเลยพี่น้อง ได้หลอนเน้นไข่ได้เจ้ามา จะเน้นตัวมันพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโอ้ยพุ่น ไข่ว่ะ อ่อนซ้อนเลย อ่อนซ้อนไข่แห้ง เอาอันสันมันออกก่อน เพราะว่าความกลางมันอยู่นี่แหละนี่
เนื้อก็กินคือกันนะเว้ย ไผสิอยากแต่ไข่ กินบ่มันมีกาก
หม่องท้องมันสิมีกาก มั่ง นี่จะบอกให้ได้ เสีย
แม่นอีหลี
หม่องข้างมันสิมีกาง
เนาะ
ข้างหลังมันยังไม่มีกาง
หอมปะกันเนี่ย เขาง่าย
ต้มแกงพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ส้มก็แซ่บเลย สุดยอดมันเลยล่ะ แต่มื้อนี้เฮาเปลี่ยนเป็นต้มส้ม
เปลี่ยนเมนูใหม่เนาะ
ใส่บักขามส้มไปด้วยเลยพี่ ไข่มันเอาแม่ ไข่ได้แม่ ให้ย่ากินไข่
ทั้งไข่ทั้งเนื้อ
มันแฮง
ชิ้นร้องไห้เนาะ
แซ่บอย่าบอกไผเลยนะ
ร้องเลย
แจ่ว
ยกแค่
โอ้ คักเลยพี่น้อง นี่กระแยง แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้ได้กินบ่อย
นี่ดูเนาะ
ปลาไข่
ปลากด มันขึ้นมาไข่บ่ยามฝน
นี่นะ ไข่มา ใหญ่ๆ กินไข่เจ้า
เนื้อมันก็กินคือกันนะเว้ย จากมา
ไปนำกันได้ ผู้หนึ่งกินไข่ ผู้หนึ่งกินเนื้อ ซ้ำผู้หนึ่งมักน้ำแหละ ผู้หนึ่งมักตอนเนาะ
มักน้ำตัว แข้วบ่ดี อ๋อ กินตอนมัน
สุดยอดเมนูอ่ะ มันนี่ออกฮ้อนแดดๆพี่น้อง ฮ้อน
กินขึ้นเนี่ยนี่
ๆลองเหนือเลย
กินสันมัน
เอาสันออกก่อน ลองสันออกก่อนบางทีเอาสันหน่อย อย่าง สันตัวนี้พี่น้องสันหลังมัน มันมีกางอยู่นี่เนี่ย ก็จะให้กินแต่ไข่ดิ
ไข่ก็กิน เนื้อก็กิน
ตักเนื้อให้ยาย นี่เอา เนื้อ พี่น้องเอ้ยส่วนเอามันทั้งเนื้อทั้งไข่ไปเนาะ มันมีกลางแบบนี้ แบบมันมีกลาง แต่ว่าทางขีบมันนี่สิมีกลางมองขางมันนี่มีกลาง
แม่นบ่เนาะ
มองท้องมันนี่มีกลาง พุ่นน่ะ ไข่อีหลีพี่น้องมันไข่ปลอมเนี่ยพุ่นน่ะ <laughs> ไข่ของแท้เลย
ของแท้เลยเนาะ
สุดยอดเลย ใครได้กินบอกเลยว่าแซ่บของแท้
อืม ยำไข่ว่ามันสิกินซ่าจวดจวดอยู่
ใส่บักขามพี่น้องมันสมดีสมไปด้วยเด้อ โอ้ ลองคอนี่นะ
อืม
ถือใจใหญ่เลย
เริ่มกินว่าผักกินแต่ไข่หลาย ผักก็
รับส้มอยู่ในอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้อง มีกลางมัน ไหนไป
ฉันบ่กันยากเลยจ้ะ
รอบนี้ซาใจแห้ง
เนาะ สนุกสด
ไข่บัดทุกตัวคักๆเลย สดน้ำพร้อมเนี่ย ยังแตก
อืม
หน่าไข่ปะ
กินบ่ได้มันตายตัวไข่
คุณละตอนเนาะสิมันดูไข่ไปไหน ดูดอน
พันยำคุณใส่
แซ่บขนาด
จวดจวด
เอาเนื้อเอา เดี๋ยวยังตัวหนึ่งเดี๋ยวสิเด็ดเนื้อให้
กินเบิดโลด
ดึงตัวออกก่อนพี่น้อง เนื้อให้ยายก่อน
พ่อขอโทษ
แต่ว่ากลางเนี่ย เอา
บ่ได้กลาง อันจะ
บ่แล้วกลางมันหลาย ให้เอาให้กลางให้เนาะ โอ้ ก็บอกบ่ได้ก็แล้ว
อย่าไปเอาบอนกลาง
บ่ เอา นี่ ยายมันกินบ่ได้พี่น้อง กลางมันหลายเด้
ไม่ได้กลางมัน
แม่นอีหลี
แต่เนื้อมันกับไข่
โอ้โห
อิ่ม
พี่นะ นี่ไข่เด้นี่ พูดนะ
พอแล้ว อิ่ม
ยายพอบ่ เบิ่ง จัดการให้
เอาเบิดโลด อัดเอา อัดเอา
ไข่ หุยไข่คักนะ
แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บของแท้เลย โอ้ คักขนาด ลองคอ เป็นแนวแล้วเนี่ย มีแฮง มีเหื่อ <laughs> เสียตัวพี่น้อง
ต้มส้มปลากดไข่พี่น้อง แซ่บของแท้เลย เอา ขอบคุณพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจกันพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาสนับสนุนปลาแห้งส้มเนื้อส้มหมู ไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นพี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ